สวัสดีครับ ก็พบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวมาแนะนำ นะครับสำหรับ หลาย ๆ ท่านที่ติดปัญหาเรื่องราวของการทำงานของ CPU นะครับ เปอร์เซ็นต์การทำงานมันพุ่งสูงขึ้นนะครับ เกือบ 100% นะครับ อาจจะอยู่ในเลเวล 70 ขึ้นไปนะครับทำให้เครื่องเราอืดทำให้เครื่องเราช้านะครับ ทั้งที่สเปคเครื่องเราก็น่าจะเพียงพอต่อ การใช้งานนะครับ แต่จู่ๆก็มี ตัวแอปบางตัวนะครับ ตัวโปรแกรมบางตัวรันขึ้นมาทำให้ CPU ของเราทำงานหนักขึ้น หนักกว่าปกตินะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ นะครับ การแก้ปัญหานะครับ อันนี้ผมจะให้ดูก่อนนะครับ อันนี้ของผมเพิ่ง ลง Windows เสร็จ ลงโปรแกรมเสร็จ crack เสร็จนะครับ ก็ เห็นไหมฮะ 82% นะครับ ยังไม่ได้เปิดอะไรเลย นะครับ ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอน นะครับ ว่าเราต้องแก้ในส่วนไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดการใช้งานโปรแกรมดูนะ อันนี้เปิดไฟล์แค่ไฟล์ Notepad เนี่ยเห็นไหมติดขัด สังเกตได้ตรง CPU ขวาบนนะครับ ตรงนี้ นะครับ เห็นไหมฮะ รันอยู่ที่ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ ทั้งที่เรายังไม่ได้เปิดใช้งานเลยฮะ เปิด Word นานมาก นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูสเปคกัน นะครับ ของเครื่องคอม PC ตัวนี้นะฮะ ลงแค่ 32 บิตของ Windows 7 นะฮะ อันนี้ Copy มาวางนะครับ ทำได้ช้ามาก นะครับ มีกระตุกบ้าง นะครับ นี่แหละคือปัญหาที่ตัว CPU รันเต็มที่ นะครับ รันเกินกว่าที่จะเป็นอยู่นะครับ เห็นไหม90 ไปแล้ว ตอนนี้มาดูสเปคของเครื่องคอมตัวนี้ฮะ อันนี้เป็นของ Pentium 4 นะฮะ CPU 3.0 นะครับ ถือว่าโอเคเลยฮะ RAM ก็2 GB แมทกันอยู่นะฮะ แต่การทำงาน กลายเป็นด้อยประสิทธิภาพไปเลย นะครับ เพราะตัวที่มี ไวรัสหรือว่ามีโปรแกรมตัวใดตัวหนึ่งมาทำการรัน CPU นะครับ กินพื้นที่ของ CPU ไปโดยใช้เหตุนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ ขั้นตอนง่ายๆเลยนะฮะ ให้เราเช็คก่อนแล้วคลิกขวานะครับ ตรงแถบล่างนี้นะฮะ แล้วก็ สังเกตดูนิดนึง ไปที่ Process นะฮะ ด้านบน นะครับ แล้วก็ ถ้ามันไม่โชว์ทั้งหมดก็คลิกโชว์ตัวนี้นะครับ ก็จะโชว์ทั้งหมดนะครับ ให้เราดูตรงนี้ก่อนนะครับ ตรง System ตรงนี้นะครับ ที่ผมติ๊กไว้นะฮะ ซึ่งค่าตรงเนี้ย มันต้องอยู่ที่ประมาณ 50 up นะครับ อันนี้มันรันแค่ 18% เอง นะครับ ตรงนี้ เห็นไหมฮะ ต่ำๆอย่างน้อย ถ้าไม่มีโปรแกรมเราไม่ได้เปิดโปรแกรมอะไรขึ้นมา มันต้องอยู่ประมาณที่ 40-50 ขึ้นไปนะครับ จนถึง 98 หรือว่า 100 100% นะครับ แต่ตอนนี้ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ ตรงนี้ก็หายไปแล้ว ทำให้ CPU เราทำงานหนักมาก นะครับ อันนี้ค่าของมันนะครับ อยู่ที่ 50 ก็อยู่ที่ rate นี้นะฮะ ถ้าเรามีการเปิด YouTube เปิด Chrome เปิด Word เปิดอะไรก็ รันประมาณนี้ นะครับ 50-90% ขึ้นไป นะครับ แต่ถ้าต่ำกว่านี้แสดงว่าผิดปกติแล้ว แล้วเรามาดูตัวปัญหานะครับ ตัวปัญหาก็คือตัวนี้ CMD อันนี้นะครับผมติ๊กไว้นะฮะ เห็นไหมฮะ ตัวนี้ CMD เนี่ยเป็นปัญหาผมหา วิธีแก้ เกือบ2อาทิตย์นะครับ ก็เจอบทความหนึ่งนะครับ เขาบอก CMD เป็นตัวปัญหานะครับ ให้เราทำการ ลบออกซะ นะครับ เพราะบาง Windows เขามีตัวแถมมาให้อยู่แล้วนะครับ ขั้นตอนง่ายๆก็ดูตามเลยนะ ให้เราคลิกขวาที่ตัว cmd.exe นะครับ แล้วก็เลือกคำว่า end process นะครับ end task ก็ได้นะครับ แล้วก็คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ End process ออกไปนะครับ ก็คือจำกัดสิทธิ์มันไม่ให้รันแล้ว เดี๋ยวเรามาดู CPU กันอีกครั้งหนึ่งครับ end process ไปนะครับ คือปิดการทำงานไปเลย นะครับ ส่วนตัวอื่นที่รันก็ไม่เป็นไรครับ เป็นโปรแกรมอัดของผมเองนะครับ แต่ถ้าเปิดพวก Chrome พวกอะไรมันก็ขึ้นมารันปกติของมันเนี่ย เรามาสังเกตดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้ นะครับ มันอยู่ที่ 18% ตอนนี้มา พอปิดแค่ตัวเดียวนะฮะ รัน 63 อัพแล้ว นะครับ ตอนนี้ CPU ก็น่าจะปกติแล้ว ไม่ป่วยเหมือนแต่ก่อนละ เห็นไหมฮะ อันนี้ สุดท้ายนะครับ ให้เราไปที่ Start นะครับ แล้วก็พิมพ์คำสั่ง msconfig นะครับ enter หนึ่งครั้ง นะครับ msconfig นะครับ เพื่อไปตั้งค่า Service ต่างๆนะครับ มันจะมี Service ตัวหนึ่งที่มาคู่กันทำให้ CPU รัน หนัก กว่าปกตินะฮะก็ไปที่ Enter เสร็จก็ไปที่ Start Up นะฮะ ตรงนี้ จากนั้นให้เราดูไปที่ถ้ามีคำว่า CHEW อันนี้นะครับ ตัวนี้ นะครับ ให้เราเลือกออกเลยนะฮะ ตัวอื่นก็ไม่ต้องไปสนใจนะฮะ บางทีเราอาจจะไม่มีความรู้ตรงนั้นก็ไม่เป็นไร เอาแต่ตัวที่เป็นปัญหาตอนนี้นะฮะ ที่เป็นปัญหาที่ตาม วิธีการสาธิตวิธีการสอนวันนี้นะฮะ ก็คือตัวนี้นะครับ ติ๊กออกไปเลยนะครับ ติ๊กออกไปเลย นะครับ ติ๊กออกไปเลยนะครับ ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนเราก็ apply ไปนะฮะ แล้วเครื่องมันจะถามว่าให้เรา restart ไหม นะครับ ก็ restart รอบหนึ่งดูนะครับ แล้วก็มาใช้งานดูว่า CPU ของเราทำงานปกติหรือยัง นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ น่าจะเป็นสิ่งดีๆสำหรับทุกท่านนะครับ สามารถนำไปปรับใช้ติดขัดยังไงก็ทักมาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบ การรีวิวเพียงเท่านี้ พบกันใหม่โอกาสหน้า อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ